ช่วงเนี้ยหนูป่วยบ่อยมากเลยนะ ใช่แล้วจ้ะแม่ หนูรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวยังไงก็ไม่รู้ มีใครอยู่บ้านไหม มีอะไรเหรอจ๊ะลุง ก็ลูกชายของเองอะรถมอเตอร์ไซค์ล้มอยู่หน้าทางเข้าหมู่บ้านแน่ รีบไปดูเร็ว ตายจริงเก่งลูกแม่ เรารีบไปดูพี่เก่งกันเถอะจ้ะแม่ ปะลูก โอ้ย เป็นยังไงบ้างลูก เจ็บนิดหน่อยฮะแม่ ผมไม่เป็นไรมาก แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะ จะไม่ให้แม่เป็นห่วงได้ยังไง ลูกสาวก็ป่วยบ่อย ลูกชายก็เกิดอุบัติเหตุ สถานการณ์แบบนี้มันไม่ปกติ แม่ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว แล้วแม่จะทำอะไรเหรอจ๊ะ มิวกี้ลูก คะแม่ เก่งลูก ฮะแม่ แม่จะให้ลูกทั้งสองคนแต่งงานกัน เราจะแต่งงานกันได้ยังไงคะแม่ เราสองคนเป็นพี่น้องกันนะ ใช่ค่ะแม่ และเราสองคนก็ไม่ใช่พี่น้องธรรมดาทั่วไป แต่เราเป็นพี่น้องที่เกิดวันเดือนปีเดียวกัน เวลาใกล้เคียงกัน แล้วเราจะแต่งงานกันได้ยังไงฮะ พอลูกเป็นแฝดไงล่ะจ๊ะ แม่ถึงต้องให้ลูกแต่งงานกัน ไม่นะแม่ หนูไม่แต่งงานกับพี่เก่งเด็ดขาด แค่คิดก็หยิ่ยแล้วอะยังกับฉันยังแต่งงานกับเธอนักแหละยายน้องบ้า หยุดทะเลาะกันได้แล้วจ้ะลูกทั้งสอง ฟังแม่พูดก่อน ก็ได้ฮะแม่ ที่แม่จะให้ลูกทั้งสองแต่งงานกันก็เพื่อเป็นการแก้เคล็ด ยังไงเหรอจ๊ะแม่ หนูไม่เข้าใจ โบราณเชื่อว่าคนที่เกิดมาเป็นแฝดชายหญิง อดีตชาติเคยเป็นคู่รักกันมาก่อนแล้วไม่สมหวัง จึงได้สาบานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เกิดมาครองคู่กันในชาติหน้า แม้บางคู่จะเลิกลากันไป แต่ผลกรรมแห่งการเคยพิศวาสยังคงอยู่ และติดมาในชาตินี้จึงเกิดมาเป็นแฝดคนละฝา แต่เราก็ไม่เห็นต้องแต่งงานกันเลยนี่ฮะ ไม่ได้หรอกจ้ะลูก ชาติที่แล้วทั้งคู่ก็ไม่สมหวังในความรัก ชาตินี้เลยต้องทำให้สมปรารถนาโดยการแต่งงานกันเพื่อเป็นการแก้เคล็ด จะทำให้ลูกทั้งสองคนของแม่มีความสุขและอายุยืนยาวนาน ถ้าไม่แต่งละฮะ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่แต่งงานกันอาจมีคนใดคนหนึ่งต้องตาย พลัดพรากจากกันเหมือนชาติที่แล้ว ดูอย่างลูกๆตอนนี้สิ คนหนึ่งก็ป่วย อีกคนก็เกิดอุบัติเหตุ แม่อดห่วงไม่ได้จริงๆ แต่ว่าเราสองคนไม่ต้องอยู่กันแบบสามีภรรยาใช่ไหมจ๊ะแม่ ใช่แล้วจ้ะลูก จบพิธีแต่งงาน ลูกทั้งสองก็กลับมาเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม งั้นหนูแต่งก็ได้จ้ะ ผมก็ด้วยฮะ